รหัส CF สอเสือต่อเต่า1รหัส CF สอเสือต่อเต่า1
สอเสือต่อเต่าหนึ่ง
1เอ้ยไม่ใช่สอเสือต่อเต่า4โอ้ยลูกค้า สอเสือต่อเต่า 4
สอเสือต่อเต่าสี่ เป็นแบรนด์ oversize
ขออภัย สอเสือต่อเต่า4นะ
สิงโตเล็ก
8,500 เหลือ
5,500 บาท
5,500สอเสือต่อเต่า4
โอ้ยแข็งนี่หว่า
แน่นโป๊กอ่ะ
สอเสือต่อเต่า4จ้ะ
ตอนนี้ข้ามไป
เนี่ยมาเขาเรียงมาเขาเรียงผ้ามา
ไม่ดู
8,500 เหลือ
ข้าง
5,500สอเสือต่อเต่า4ส่งฟรี
นั่นแหละปึกหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับคุณนุ่นดิ นี่ลูกค้า
เขาเรียงผ้ามาสวย
เขาเรียงมาเป็นแพ็คนะ ผ้าเขาเรียงมาให้เป็นแพ็คแบบนี้เลย เบอร์1นะคะ oversize เบอร์1ตกเฉลี่ยตัวละ55 บาท หน้าป้าย100 PCS ค่ะประมาณ100ตัว ส่วนใหญ่ก็คือ36ขึ้น ประมาณนี้
เคิร์กแรน
36ขึ้นผ้าดีผ้าไม่ค่อยยับเพราะว่าเขาพับมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากต้องการให้รีดเพื่อลบรอยยับค่าบริการในการรีดกระสอบละ
300 บาท
300 บาท
300 บาทเจ้า
ตัวแรกไปก่อนเคิร์กแรน
ค่ารีดกระสอบละ300ว้าว
แชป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 
โน่เข้มมาก
โอ้
เยี่ยมเลยตัวนี้
โอ้ USA
ของช่างเลย
โอ้
สวยมากตัวนี้
ผ้ายังดิบอยู่เลยอ่ะ โอ้
ไม่สุกใช่ไหม
ช่างยัง
กินไม่ได้
สอเสือตาเต่าสี่กระสอบเดียวเท่านั้นส่งฟรีจ้ะแม่
ส่งฟรีไปเลย อย่างสวยอะ
นาน
ไม่ผ่านน้ำเลย
ยังไม่ผ่านน้ำค่ะผ้า ยังไม่ผ่านน้ำ ยังไม่ผ่านการใช้ค่ะ
ผ้าด้านๆเลยอะ กระเป๋าแบบแข็งโดะ
นะคะยังไม่ผ่านการใช้ โค้งสวยมากด้านในดูดิ
กระเป๋า
ลิ้นสวยมากค่ะขาวจั๊วะ
ไม่กริบ
US
USA ค่ะพี่
งาน US ครับ
USA ค่ะ
แบรนด์นี่แหละ
ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ55 บาทในกระสอบค่ะ
สั่งได้เลย
ส่งฟรีสอบนี้
โอ้งานเม็กซิโก
8,500 เหลือ 5,500 พิมพ์รหัส CF ได้เลย
นั่น
สอเสือตอเต่าสี่
หน้าขา double knee งานเม็กซิโกลูกค้า
double knee ค่ะเฮ้ย งานวินเทจยี่ห้อคี
เม็กซิโกตัวนี้
กระสอบเดียวพี่กระสอบเดียว
สวยมาก
8,500 เหลือ 5,500 ส่งฟรี
ไปเลย
หน่วยนึงเท่าไหร่15 เหรียญ
300 กว่าเกือบ400สอเสือต่อเต่าสี่
แก็บ
แบรนด์ดีมาก ก้อนเดียวเลยพี่ Jack and Jones L40
L40
กระบอกเล็กผ้ายืดตูดเป้าแน่นๆนะคะ นี่ดูไซส์นะประมาณเท่าไหร่
มี Carhartt ด้วยไง
จ้ะ โอ้โห
คาฮาร์ดก็มา
เอวเท่าไหร่
ไซส์ใหญ่
52
39 เหรียญเป็นไงขนาดไซส์ใหญ่
โอ้โหขนาดเบอร์สองขนาดมือสองอ่ะ
52
ไซส์52 39 เหรียญด้วย
ขนาดมือสองอ่ะยัง39เหรียญอ่ะโอ้โห39ป๊าด1,300นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
จิบจิบ
1,300นั่นน่ะนี่ราคาในห้างมือสองนะ
39
โหแพงจริงว่ะ Carhartt เนี่ย
ขนาดไซส์ใหญ่นะ
ผ้า canvas ด้วยนะโอ้ผ้า canvas ด้วย โอ้โหพี่นี่เป็น cargo นะ
39 เหรียญ
cargo
ดำปีเลยอ่ะ นี่พับฟรอก
กระสอบเดียวเลยพี่กระสอบเดียวเลย ใครจะรับพิมพ์รหัส CF ได้เลยสอเสือต่อเต่า4ค่ะ เหลือ 5,500 ส่งฟรีพี่ รีดเพิ่มกระสอบละ300 บาทพี่
ตัวนี้ก็ส่ง
รีดอย่างเดียวพอสวยแล้ว
นี่ส่งช่าง cargo carpenter มีปนนะ
โปโร รับแอนด์รอเลน
คนขี่ม้าค่ะ กระสอบเบอร์1เกรด A สภาพมันเลยค่อนข้างดูใหม่ค่ะพี่ดูใหม่
คนขี่ม้า
คนขี่ม้าค่ะ
นี่ประมาณ44
L40 งานคิวแรน
การเกียร์ในห้างก็น่ารักตัวนี้
มาเป็นปึก ปึ๊บ
ตัวนี้ก็งานเกียร์ในห้าง
โอ้โหด้านล่าง ยังใหม่ไม่จบ
แรงเลอร์คาวบอยอย่างนี้
โอ้โหเนี่ยตัวเดียวกันปะ
น่าจะขาเดียวกัน
ด้านล่างยังใหม่ไม่จบพี่
DUS อย่างนี้
นั
ตั่วล่างคาร์บอยกัน
น
คาวบอยอย่างนี้
โอ้โหนี่อุ้ย
ป้ายใหญ่
มัดนี้เหมือนมาแบบเป็นไอ้นี่หมดเลยอะ น่ะ
อึ๊บ
ไปห้อยไปห้อย deadstock โอ้ ใครขาย oversize อยู่อันเนี้ย เกินคุ้มเลยพี่
นี่สวยมากเลย
เอาเล่งเล่ไปเลย
ตกเฉลี่ยเหลือตัวละ55 บาทพี่
นี่คาวบอย
หน้ากระสอบเขา100 PCS นะ ก็คือประมาณ100ตัวนะคะคาร์บอย ตัวนี้40ได้ไหม oversize ก็คืองานไซส์ใหญ่นะคะ38 40ขึ้นไป
44
44
งาน clearance
สวยเลยพี่ คือว่าจะช่วยนั่นแหละแต่ว่ามันหยิบไม่ออก มันหยิบไม่ออก
ตัวนี้แรง42ป้ายใหญ่
เขาม้วนมาเป็นแพ็คพี่ ก็เลยหยิบไม่ได้
แรงเลอร์คาร์บอย
อ๋อ
อุ้ยนี่
มันนี้ขอให้พี่หน่อยวายรีวุย
ไปส้ม
US อ่ะเธอโอ้โหหนักมากเลยเดี๋ยวตอนนี้ด้วยอันนี้ด้วยยังเอาไปไม่หมดยังเอาไปไม่หมดนี่ พึ่งนี้กลางมา
โอ้ยกิโล
หนัก <laughs> โอ้ยรีวุย
ตัวนี้ลี
อันนี้
ยูเอ
นี่ก็น่าจะ US นะ
11 เหรียญ
ยังไม่เท่าไข่ห่านเลยเนาะ ไข่ห่านตั้ง30 กว่าเหรียญอะโอ้
ตัวนี้ L40 ลูกค้าแรงเลอ
ผ้ารุ่นเก่า
นี่ป้าตัวนี้ นี่
สีจริงเขา
ตูดเป้าเต็มนะ ตูดเป้าเต็ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป้ายเคลียร์ของห้างนะค่อนข้างเยอะนะ
แก๊ปนะ นี่ ป้ายเคลียร์
แต่แปลกจังเลย ราคา oversize ทำไมแพงกว่าไซส์ปกติ เหมือนเราเปิดกระสอบไซส์ปกติเบอร์ 1มันยังไม่เท่านี้นะ
17 เหรียญ
เนี่ยดูดิ เป้าคนแน่นมากเลยค่ะพี่ แน่น เต็มพี่ เน้นๆเลยอ่ะ
เข้มมาก
ใครรับพิมพ์ได้เลยพี่ ตัวนี้โอ้โห
แรงเลอร์คาวบอย ตัวนี้อยู่ประมาณ52
ดีว่าไฟส้ม เม็กซิโก
อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ
ไอ้นี่6535
อ๋ออันเดียวกัน
ตัวนี้เคิร์กแลนด์
แต่ผ้ามัน
เขาเรียก อะไรนะไม่ได้ไฟเนี่ย6535
หนังไก่ป่ะ
คล้ายๆปูรี่
ตูดเป้าดูได้เลยพี่ปลายขาก็เต็ม รีวุยพี่ เม็กซิโก
ใบส้มเลยตัวนี้มันจางนะ ใบเกเม็กซิโก
งาน clearance
ตกเฉลี่ยตัว55 บาทนะ โอ้ยงานป้ายห้อยนี่ป้ายห้อยป้ายห้อยแชบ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  เอานี่ก็ใช่ว่ะเอาตัวนี้ก่อน
ขนาดยัดไฟห้อยเท่าไหร่16
นี่ติด
เหรียญ
22จ้ะตัวนี้ งานตามป้าย59นะ59 ดอลลาร์นะ L48 ค่ะ
ใบห้อยชอบ เป็นงานเคลียร์ด้วย
งานมือหนึ่งค่ะพี่ ดูดิ
ตอนนี้ก็ชับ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 
เชฟค่ะ
เข้มปีเลย
สะอาดนะกระสอบเบอร์หนึ่งนะสะอาด กระสอบเบอร์หนึ่ง
คนขี่ม้า
oversize แรงค่ะ กระดุมใช้ได้ซิปใช้ได้
แรงเคลียร์แรน
บูดี้ตัวนี้
แบรนด์ฉ่ำ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีแบรนด์ แบรนด์ฉ่ำ
แรงแรง
เว้ยคาวบอย
รวมกันแรงเลย
คาวบอยสอตอสี่ค่ะส่งฟรี อันนี้อะไรอ่ะ แรงค่ะ
ตัวนี้ก็แรง แรงเหมือนกันเลย
คอสตาริกา of US ไซส์50ตัวนี้เป็นงานคาวบอยวินเทจ ผ้าเป็นยีนแท้ 100%
ตัวนี้40ยาว32
ซิปใช้ได้หมดนะพี่เพราะว่าเขารูดซิปมาให้ทุกตัวเลย <laughs> เขารูดซิปมาให้ทุกตัวเลยตูดเป้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสภาพดีอ่ะ
L40 อาริโซนา
เหมือนงานมันซักมาแล้วด้วยป่ะ
ไม่มีกลิ่น
ใหม่เออหรือว่าเขารีดมาวะไม่รู้ดิ มันไม่ค่อยเปื้อนอ่ะ ป้ายห้อย clearance เกือบจะทุกตัวเลยค่ะ
แชป เคลียร์แรน
$22 เนี่ย ป้ายห้อย clearance เกือบทุกตัวเลยค่ะพี่ เกือบทุกตัว L46 นะคะ True Life กระบอกเล็ก มีทั้งงานที่เป็นยีนแท้แล้วก็งานที่เป็น
ลีบุย
ผ้ายืด
ผ้ายืด
ยีนผสมยืด
ยีนผสมยืดใช่ อุ้ยอุ้ยดูตัวนี้หน่อยได้เปล่า ดูก่อน น่ารักจัง ฮิปฮอปอ่ะเธอ L40 กระเป๋าใหญ่กางเก
ฮิป
งฮิปค่ะกางเกงสเก็ต กระเป๋าใหญ่ กางเกงสเก็ต
เป็นสีตัดนะ
ใช่ ดูด้านในนะ กางเกงสเก็ต
LL บิน
ตูดเป้าเต็มพี่ ไม่ต้องกลัวเลย
แก๊ป
ตูดเป้าเต็ม เป็นไง ฉ่ำ
ดำเข้ม
แฟชั่นนะ
GUESS
เป็นแขกรับเชิญ
อืม
เป็น guest <laughs> เป็น
โอเค
guest รู้สึกเหรอ
42
40 42 44 46 48 50
42
ประมาณนี้42ป้ายหนัง42
L E E
นี่คนขี่ม้า
โอ้ตัวนี้ทำราคาได้
โอ้สวย
เบลแบบนี้หายาก
ประมูลกันเริ่มที่พันแล้ว
อันเนี้ยเหรอ หายากอันเนี้ยไอ้นี่ด้วยอันนึงทอมมี่อ่ะ
เข้าไปสู้ไม่ไหว
ทอมมี่ที่เป็น belt แบบเนี้ย
แพง
หายากใช่
เบลโลโก้โบโล
หายากมาก
เข้าไปฟัดอยู่ฟัดไม่ไหว ยอม
42พอเราตัดออกมาแล้วพองมากเลย
พอง
แต่ว่า
เคิร์กแว่น
ซิปเขาไปได้หมดเลยนะ ไม่มีเสีย
ใช้ได้ทุกตัว
ใช่ใช่ไม่มีเสีย ส่งฟรีนะใครจะรับ โอ้ยงานใหม่เยอะจังเลยอ่ะ ดูผ้าตัวนี้เนี่ยผ้าขนอ่ะ ผ้าขนอ่ะ งานใหม่พี่ตัวนี้ ยังไม่ผ่านน้ำค่ะ ยังไม่ผ่านน้ำ ตูดเต็มเป้าเต็ม
ลุกเลิก
รูปเลย Basic Vintage L 42
เข้มปี
Made in Canada
ตัวนี้ 40
งานแคนาดาเจ้า
โคฟแมน
เหมือนกันเลย L 40